สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีท่านสมาชิกที่ติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะนำสูตรปักหลักหน่วยล่างนะครับ ซึ่งสูตรนี้ก็เดินมาแล้วสิบงวดติดเลยนะครับ ส่วนวิธีทำนะครับ ใช้หลักแสนนะครับหลักแสนหนึ่งครั้งบวกด้วยหลักสิบเลขท้ายสองตัวนะครับสองครั้งบวกด้วยหลักร้อยเลขหมวดที่หนึ่งหนึ่งครั้งบวกด้วยหลักหน่วยหนึ่งครั้งบวกด้วยสามคงที่นะครับได้เท่าไหร่บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับก่อนจะไปรับชมก็ไปดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมซึ่งคลิปนี้เป็นการคำนวณหาตัวเลขความน่าจะเป็นเพื่อใช้เป็นแนวทางเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนไปในทางที่ผิดกฎหมายนะครับ ไปชมกันแล้วก่อนแรกครับ แสนเท่ากับเก้านะครับ เก้าบวกสองนะครับเก้าบวกสองเท่ากับหนึ่งนะครับ หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สองบวกสี่เท่ากับหก หกบวกสามเท่ากับเก้านะครับ อ่าเก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองนะครับ อ่าได้เก้าศูนย์หนึ่งนะครับตัวกันคือเลขสองนะครับ เลขที่ออกหกศูนย์นะครับ อ่าเข้าศูนย์นะครับ ที่ หลักหน่วยนะครับ อ่าต่อไปครับสองบวกสองนะครับ สองบวกสองเท่ากับสี่ สี่บวกแปด เท่ากับสิบสองนะครับสองบวกห้าเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสามเท่ากับศูนย์นะครับ อ่าศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สองบวกหนึ่งเท่ากับสามนะครับตัวกรรมคือเลขสามครับ เลขที่ออกสี่สองนะครับ เข้าสอง ที่หลักหน่วยนะครับ ต่อไปนะครับ ห้าบวกแปดเท่ากับสิบสามนะครับสามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ สี่บวกสี่เท่ากับแปด แปดบวกสามเท่ากับสิบเอ็ดนะครับ ได้หนึ่ง สอง สามนะครับ ต่อกันคือเลขสี่ครับ เลขที่ออกสามหนึ่งนะครับ เข้า หนึ่งนะครับที่หลักหน่วยครับ ต่อไปครับห้าบวกหกนะครับ ห้าบวกหกเท่ากับสิบเอ็ดนะครับหนึ่งบวกสี่เท่ากับห้า ห้าบวกแปดเท่ากับสิบสาม สามบวกสามเท่ากับหก หกนะครับ หก เจ็ด แปดนะครับตัวกันคือเลขเก้าครับ เลขที่ออก แปดเก้านะครับ อ่างวดนี้เข้าตัวกันนะครับ เข้าหลักหน่วยนะครับเลขเก้าครับ ต่อไปครับ สี่บวกหกเท่ากับศูนย์นะครับศูนย์บวกแปดเท่ากับแปด แปดบวกเก้าเท่ากับสิบเจ็ด เจ็ดบวกสามเท่ากับ ศูนย์นะครับ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สองบวกหนึ่งเท่ากับสามนะครับตัวกันคือเลขสาม เลขที่ออก สอง หนึ่งนะครับ เข้าหนึ่งนะครับ ที่หลักหน่วยครับ อ่าต่อไปนะครับ สามบวกสี่เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสามเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสามเท่ากับสี่นะครับ ได้สี่ ห้า หกนะครับ กันคือเลขเจ็ดครับ เลขที่ออก สี่ หกนะครับ เข้าหก ที่หลักหน่วยนะครับ อ่าต่อไปนะครับ สี่บวกแปดนะครับสี่บวกแปดเท่ากับสิบสองนะครับสองบวกสี่เท่ากับหก หกบวกแปดเท่ากับ สี่นะครับสี่บวกสามเท่ากับเจ็ดนะครับ อ่าได้เจ็ด เจ็ดหนึ่งเท่ากับแปด แปดหนึ่งเท่ากับเก้านะครับ เก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์นะครับตัวกันคือเลขศูนย์ครับ อ่าเลขที่ออกสองแปดนะครับ เข้าแปด ที่หลักหน่วยครับ อ่าต่อไปนะครับ ศูนย์บวกสี่เท่ากับสี่นะครับสี่บวกสามเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสี่เท่ากับสิบเอ็ดนะครับ อ่า เหลือหนึ่งบวกสามนะครับหนึ่งบวกสามเท่ากับสี่ครับ ได้สี่ สี่ ห้า หกนะครับตัวกันคือเลขเจ็ด เลขที่ออกเก้าสี่นะครับเข้าสี่ ที่หลักหน่วยนะครับ ต่อไปครับหนึ่งบวกแปดเท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับสิบนะครับอ่า สิบบวกสามเท่ากับสามนะครับสามบวกสามได้หก อ่าได้หก หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปดนะครับแปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า ตัวกันคือเลขเก้าครับ เลขที่ออกสามเจ็ดนะครับ เข้าเจ็ด ที่หลักหน่วยครับ ต่อไปครับหกบวกหกเท่ากับสิบสอง สองบวกสองเท่ากับสี่ สี่บวกศูนย์ได้สี่ สี่บวกสามเท่ากับเจ็ดนะครับ ได้เจ็ด แปด เก้านะครับ ศูนย์คือตัวกันนะครับ เลขที่ออกห้าเก้านะครับ เข้า เก้าที่หลักหน่วยครับงวดที่แล้วนี่นะครับ อ่าต่อไปนะครับงวดหน้าเลยนะครับงวดวันที่สิบหกตุลาหกเจ็ดนี้นะครับ อ่าได้นะครับเจ็ดบวกศูนย์ครับ เจ็ดบวกศูนย์เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกศูนย์เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสามเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสามเท่ากับสามนะครับ อ่าได้สามนะครับสามหนึ่งเท่ากับสี่ สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้านะครับ ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหกครับตัวกันคือเลขหกครับ อ่าหน่วยล่างนะครับ งวดวันที่สิบหกตุลาหกเจ็ดนี้นะครับ อ่าได้สามนะครับ สาม สี่ ห้านะครับตัวกันคือเลขหกนะครับ อ่างวดวันที่ สิบหก ตุลาหกเจ็ดนี้นะครับ สาม สี่ ห้านะครับ หน่วยล่างนะครับ หน่วยล่างครับงวดวันที่สิบหก ตุลาหกเจ็ดนี้นะครับ อ่าก็ไปลุ้นกันนะครับว่าจะ มีเห็นไหมนะครับ อ่าขอให้ท่านผู้ชมท่านสมาชิกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับสูตรทุกสูตรอาจมีเข้ามีหลุดได้นะครับอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ